แล้วแล้วสรุปจีบกันจริงปะเนี่ย ไม่ไม่หมายถึงคุณน่ะจีบเขาจริงปะเนี่ย
คนละโชว์ก็คนละโชว์ยังลิงก์กันได้
ยังได้เล่นซ้ำได้
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
อ๋อไม่ได้จีบเพราะรักกันแล้วแหละใช่ไหมเข้าใจ
แต่ รู้เลยก็ลิงก์กันที่สาววายทั้งนั้น
โอ้ไม่ใช่สาววายธรรมดาสาววายสมองไหลด้วย คือเมื่อกี้ทำเป็นยืนใกล้ๆกันไอ้ข้างหลังกอดกันขึ้นเวทีคืออะไร
โอ้
เก็บทุกเม็ดเลย
เออ
พูดถึงความสัมพันธ์ของเอ่อทำไมคุณชวนแขกรับเชิญคุณมาดีกว่า
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเป็นยังไงฮะความสัมพันธ์ของคุณสองคน
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์
เฮ้ยอย่าระแวงสิเฮ้ย อ้าวต่อต่อครับขอโทษครับ ยืนใกล้ๆกันหน่อยมันจะเป็นไรวะฮะ ขอให้ผีผลักสักวันเถอะ
ครับ คือผมจะบอกว่า คุณคริสครับคุณคริสครับคุณไม่ต้องแบบว่าแบบไปอะไรเขามากขนาดนั้นเพราะว่าเห็นพี่สิงห์เขาก็ให้กำลังใจคุณนี่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อะไรนะเขามาถ่ายรูปให้พวกคุณค่ะ
อ๋อ
ใช่เขาอยากให้พวกคุณมีรูปสวย
ผมไม่ได้มาให้กำลังใจ
ๆก็มีบ้าง ขอบคุณครับฝากซีรีส์ด้วยนะครับ X Morning นะครับน่าได้ดู ฝากด้วยนะฮะเอาต่อเลยฮะต่อเลยฮะ